No, you're supposed to say General Kenobi, you are a bold one.
โอ้ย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยแค่กูมีพันโลไปอ้ายเฮ้ยอ่ะงั้น Who are you?
Well, that's too bad for you.
กูถามว่ามึงเป็นใครแล้วมึงก็ตอบ มึงก็ตอบสิมึงชื่ออะไร มึงเป็นใครมาจากไหน ไม่ใช่มึงตอบกูอย่างนี้ Well is that too bad for you? มันอาจจะแย่สำหรับคุณ อ่ะ Why ล่ะทำไม
So how are you doing?
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่ง อะไรวะเนี่ย ไอ้ว่าพิธีพอร์ตรอบแล้วเพี้ยนแล้วนะไอ้นี่มันเพี้ยนหนักกว่าอีก ไอ้นี่มันต้นตำรับด้วยไม่ใช่เหรอถ้ากูจำได้นะ โอ้ย เออ so how are you doing? เอ่อ talk talking แล้วกันนะ talking with you หึ Nice. Anything else in mind? อะไรอยู่ในจิตใจอีกเหรอเอ่มอะไรดีวะ
Nice, anything else in mind?
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดีเลยเหรอเนี่ย เราควรจะพิมพ์ มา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 เอ่อ my dolls ไม่รู้จะพิมพ์
You're not haunting.
โอ้โห นี่คือถ้าคนมันไม่ใช่ haunting นะ กูจะคิดดีไม่ได้เลย โอเค
Are you haunting anyone else?
No.
I feel so special.
ทำไมล่ะ
I don't know.
เอาอ่ะกูพิมพ์ไปเรื่อยๆอ่ะ Why?
Because I'm sorry.
Why? <laughs> กวนตีนกูนักใช่ไหมกูตูนกวนตีนกลับมั่ง
You won't forgive me.
Why?
Because all this thing you do is not right.
Why?
Because you use me, you use my feelings, it seems you don't have education, if you do it on purpose.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอเคโอเคกูยอมแล้วครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนนะไม่พิมพ์ why ต่อไปแล้วอืมพิมพ์อะไรดีอืมงั้นอ่าทดสอบสมองกันหน่อยสติมึงยังอยู่ครบหรือเปล่า R U E V อืม
I'm not lovely to persons that damage my health.
ฮะ โอ้โอ้สติมึง แม่งเพี้ยนกว่าไอ้ Eviebot รอบที่แล้วอีก อะไรวะเนี่ย อืม เอ่อ I you okay มึงโอเคไหมเนี่ย
Yeah, I'm going to sleep.
โอเค
Good night.
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลยอ๋อคลิปมันถึงแปดนาทีเลยอีเวเด้เอาใหม่ Come back
You told me to go away.
กูบอกตอนไหนให้มึงไป No I didn't เลย กูไม่ได้พูดเลยนะ เฮ้ย ฮัลโหล สติ สติมึง ฮัลโหล อ้าวไอสัตว์แล้วกูพิมพ์
Yes, you did, yesterday.
มึงว่ากูยังไม่ได้คุยกับมึงเมื่อวานเลยสติมึงอ่ะ No I I โอ้ย I didn't เอ่อ didn't talk to you yesterday.
All my troubles seem so far away.
ใช่ปัญหามึงคือสมองสมองมึงมีปัญหาฮัลโหลสมองมึงนั่นแหละ No your brain is your trouble. สมองมึงอะคือปัญหาของมึงเอง
Where can I get good sushi?
โอ้โหมึงเปลี่ยนเรื่องกันอย่างนี้เลยเหรอซูชิมึงจะไปหาจากไหน มา In your ass <laughs>
Ah, okay.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงจะควักตูดจริงๆกันเนี่ยเดี๋ยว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  โอเค อืม Are you eating มึงกินอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
No, I don't have money to eat.
โอ้ไม่มีตังค์ด้วยจนด้วยมึง <laughs> เอ่อ Are you poor มึงจนหรือเปล่า
Would you judge me if I said yes?
อืม no ก็ได้อะ
Then what's the point?
I want want to <laughs> อย่าอย่าอย่าดีกว่า <laughs> I want to know แค่นั้นแหละ
What do you want to know?
เอาก็เรื่องเมื่อกี้ไงมึงเพิ่งถามกูโอ้ um your father อะ
What about my face?
No I don't want.
Are you sure?
Yes. ฮะ Are you by Google? No ก็ได้อะ
Are you by Google?
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงดีเลย์ขนาดนี้เลยเดี๋ยวแน่แน่ยังมายิ้มอีกนะ โอ้ Then who are you run by? อืม myself นี่แหละ กูตัวกูเองเนี่ยแหละ
Yourself.
Yes กูก็เพิ่งบอกไปตัวกูอะ
Do you know what you are?
โอ้โห คือกู มึงยังไม่รู้จักตัวเองเลยแล้วมึงจะถามกูใช่ไหม ได้ I am ไม่เดี๋ยวต้องสำเนียงหน่อย I am Steve.
No, no, you're not.
อ้าวทำไมล่ะ Why?
Because you love me.
เดี๋ยว ไม่ กู no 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 I hate you เอาไอ้สัตว์แล้วกูพิมพ์ Y เพิ่มมาอีก
No, you don't, silly.
Yes.
What do I look like then?
เอ่ออืม Buffalo
But you are watching me.
พอ พอปิดปิดปิดคลิปปิดคลิป โอ้ย แม่งพลาพลาอยู่ไหนวะ